อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทอปัตติโกอปาติ
โอเคนะครับ ก็มาอยู่กับผมเองครับ ขอโทษมากครับ ตอนนี้ผมไม่ว่างมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปเลยนะครับไม่ใช่ว่าตอนที่ผมไม่ว่าง ผมจะมาเล่นเกม Sausage Man นะครับ อืมเล่นคนเดียวดีกว่าขี้เกียจเล่นกับคนอื่น โอเค ได้เวลาไปเริ่มเกมกันแล้วครับท่านผู้ชม ไปลุยกันเลย สามคนนะครับที่ไม่ใช่บอทรวมถึงผมด้วยนะครับ ส่วนคนอื่นก็น่าจะเป็นบอทหมดเลยครับ บอทมันก็จะยิงแบบโง่ๆนิดนึงครับ ยิงไม่ไม่ไม่ค่อยถูกครับ ผมละเหนื่อยใจ เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกัน มันนั้นเล่นเกมนี้จบตอนหนึ่งบอกเลย น่าจะนาน แต่ถ้าผมเล่นจบตอนหนึ่งสิบห้านาทีบอกไว้ก่อน ล่อนลงแบบเท่ๆอ๋อเริ่มเริ่มมาก็เจอปืนเลย ขอเก็บปืนเป็นนะ ไม่ต้องขอหรอกไม่มีเจ้าของ มีอะไรให้เก็บบ้างวะเนี่ย โอเค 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 อืม โอ้ ปืนนี้ อืม thank you มาก ไม่ต้อง thank you หรอก ไม่มี ไม่มีใคร เออ คนสร้างเกมไง เสกกันมา จี เอ็ม จี เอ็ม เออไม่ใช่ จี เอ็ม เสกมาหรอก เอ้ย ปืนนี้ดีกว่าเพื่อความรัวและหนำใจ คนมันอยู่ใน โอ้บนฟ้าเลย เตรียมตัวตายให้เถิด อันนี้เป็นบอท อันนี้เป็นบอท อันนี้คนนี้เป็นบอทนะครับ เห็นไหมครับ มันยิงไม่ มันมันยิงไม่โดนนะครับ บอทมันก็จะโง่แบบนี้นะครับ ใครตายเพราะบอทผมงงมากครับ ชักปืนพกให้พร้อม นี่ยืดสาย ยืดเส้นยืดสาย อ่ะ เฮ้ย แต่ยานพาหนะมาใหม่ หมูซิ่งทะลุนรก ไปกันเลยติดไอพ่น อืมเอาแลกโอเค หมูติดไอพ่นหมูติดไอพ่นเอ้ย โอ้โห อืมกระโดดมาแบบ easy easy ไปตรงนั้นกันดีกว่า ไปที่หุ่นยนต์ตกนะครับ จิบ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 วิ่งไปแบบโคตรน่ารัก พวกเราต้องเป็นไส้กรอกที่อร่อยที่สุดให้ได้ กูละเหนื่อยใจ เออ ไม่มีของเฮียอะไรเลย เมื่อกี้ทำไมสังเกตดูสิ เอ่อ ที่หลอดสังหารสิ ถามว่าทำไมมันเพิ่มขึ้นเหรอ เมื่อกี้มันมีคนมาพอดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง อ๋อ คนที่พยายามจะมาหาเรื่องผม มันต้องเจอแบบนี้ ลืมซักกระสุน เฮ้ย ไม่มีกระสุน โอ้ไม่ เปลี่ยนปืนดีไหม เปลี่ยนปืนดีกว่า นี่ไม่มีกระสุนใช่ไหม โอ้ร้อยแปดสิบ เอ้ยร้อยยี่สิบหกโคตรสุด ไปลุยกันเลยสิวะ อยู่ในแถวนี้แหละครับ มันเป็นกลางวงครับ ใช่เปล่า ใช่เปล่า เออใช่ใช่ มันเป็นกลางวงครับ นี่ก็ทำอะไรต่อไป งั้นรอศัตรูแล้วกัน เอาละครับ จังหวะนี้มีคนมาแล้วครับ อืม มึงแตก เสร็จกู อ้าว มีคนมาอีกหนึ่งคนนะครับ เออ เอาดิ ทำไมหน้าทำไมมันหน้าตาเหมือนเดิมเลยวะ โอ้ชิต มัน มันยิงโดนนิดนึงนะครับ แต่ไงมันก็เป็นบอทอยู่ดี มีคนดูผมสองคนละ ไม่ชนะมือผมหรอก ระหว่างที่ไม่มีคนมาเรามาทำอะไรเล่นๆกันดีกว่า เยาะเย้ยด้วยท่าโหดๆดีกว่าไอ้ศพ นี่เยาะเย้ยด้วยท่าโหดๆดูเหมือนว่าจุดนี้ต้องรีบออกไปเลย เนื่องจากว่า ว้าวงสีแดง ตอนนี้เราก็รอดแล้วนะครับ ออกมาได้แล้ว อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนซ่าหนึ่งคนนะครับ ผมเนี่ย โหดอยู่แล้ว ดูสิว่ามันมีของโง่อะไรบ้าง ของโง่ที่หายเลยไอ้ศพนัก
โอ้ยหาความรักความเมตตา
เตรียมตัวทับ โบยบิน
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เออไม่ต้องทำเสียงช้าก็ได้
สู่ความว่างอันไกลโพ้น ไอ้ยะนี่เป็นไงโอ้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 แล้ว นี่ เป็นไงสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อ้าวทำไมมีคนเชิญผมได้เนี่ย ไปเลยเจ้าฉลามโอ้ย นี่น่าจะเป็นคนจริงๆแต่ไม่ใช่บอทละ
Three,
กูได้เหรอ
two,
ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
one.
โอ้เกือบตาย เลือดลดลดไปเป็นครึ่งหลอดนิดนึง เลยครึ่งหลอดนิดนึงโอ้ อันนี้มันไม่ธรรมดา ไอ้นี่มันไม่ธรรมดา นี่ มาอีกคนมาอีกคน เจอ อ้าวยังไม่ทันแอบดูนะเออ เสร็จฉัน ไอ้ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลยไอ้สมนักเลียด
โหยหาความรักความเมตตา
นั่นแหละ ไอ้บ้านี่ มึงทำกูเลือดลดได้แสบมาก เฮ้ยมันจะได้เจอ กัน โง่ โง่เหมือนกันเออไม่โง่ละ อ้าวโดนหลบ ผมว่าไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่บอทแล้วล่ะ มึงโง่หรือว่ามึงโง่วะเนี่ย มึงโง่หรือมึงแกล้งโง่มึงยิงเข้าโล่ด้วยนะ เอาไม่ เอามา มันต้องเจอด้วยปืนนี่
มึงเจอกู
มึงยิงโดนแต่ตอนนี้มึงยิงกูไม่โดนฮะ บอกมาหน่อย พี่ไม่เข้าใจ น่าใกล้จะถึงศัตรูแล้วครับ ได้ยินเสียงคนเดิน เออทำกูตกใจไอ้เปรต โอ้โห เกือบตายครับท่านผู้ชม โชคดีที่ผมมีของดีมาด้วย นี่ของดี ฆ่าคนไปได้แล้วหนึ่งคน ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าผมกด กดเริ่มจากการหยุด ผมจะตายนะ ผมได้ที่หนึ่งครับท่านผู้ชม วู้ได้ที่หนึ่ง ผมคือใส้กรอกที่ อร่อยที่สุดในสนามละ